และนี่คือเทคนิคการสกรีนแบบ Reflective โอเค ก่อนอื่นจะมาบอกก่อนนะว่าสี Reflective คืออะไรเนาะ มันคือสีที่สะท้อนแสง แต่ว่ามันจะเป็นการสะท้อนแสงกับเวลามีแสงไฟส่องเข้ามา ทีนี้ที่เรายกตัวนี้ขึ้นมาทำเพราะว่าตอนนี้เหมือนเทรนเสื้อวิ่งเสื้อออกกำลังกายตอนกลางคืนอย่างเงี้ย เนื่องจากคนเมืองอ่ะเขาก็ทำงานกลางวัน เขาก็จะแบบนิยมออกกำลังกายตอนกลางคืน ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ เพราะว่าตอนนี้เทรนที่เป็นเสื้อยืด cotton มาใส่เป็นเสื้อออกกำลังกายเนี่ยมันกำลังฮิตก็เลยทำตัวนี้ออกมาให้ดู แล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานสกรีนนะ สี Reflective ส่วนใหญ่ที่เราเห็นตามเสื้อกีฬามันจะเป็นงาน heat transfer เนาะ ข้อเสียของงาน heat transfer ถ้าแบบคุณภาพมันไม่ดีหรือว่ากาวไม่ดีอ่ะหรือว่าเราซักบ่อยๆกาวมันจะหลุดสีมันจะหลุดมันก็จะไม่ทน แต่ตอนนี้เป็นงานสกรีนติดที่เสื้อเลย แต่ว่าข้อเสียของงานสกรีนที่เป็น reflective คือมันสะท้อนแสงได้น้อยกว่าตัวงานที่เป็น heat transfer แค่นั้นเลย ทีนี้ความสำคัญของสีสะท้อนแสง สมมติว่าเราปั่นจักรยานหรือว่าเราวิ่งตอนกลางคืนเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยแล้วมีรถมาข้างหลังอ่ะแล้วเขามาเร็วๆอ่ะเขาอาจจะไม่เห็น แต่ว่าสีตัวเนี้ยมันจะสะท้อนแสงจากไกลๆเลยทำให้แบบเขาเห็นเราแบบวิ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 บอันเนี้ยนะมันสามารถเอาไป adapt เป็นงานแฟชั่นได้ด้วย สมมุติว่าอยากใส่เสื้อ streetwear อะไรเงี้ยสมมติว่าเราไปใส่ในผับหรือว่างานคอนเสิร์ตกลางคืนอย่างเงี้ยหรือว่าเราเป็นนักร้องที่อยู่บนเวทีเวลามีแสงสาดมาที่เราเราก็จะเด่นเลยพวกเสื้อองค์กรที่ทำงานตอนกลางคืนเช่นคุณทำงาน production ที่ต้องออกกองตอนกลางคืนในที่สาธารณะที่แบบมีรถวิ่งผ่านอันตรายอย่างเงี้ยเสื้อตัวเนี้ยก็จะช่วย safety ได้เหมือนกันก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆประโยชน์ของสี reflective เนาะคือกลางวันอ่ะมันเหมือนกันเลยนะคือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไอ้ตัว metallic คือสีสะท้อนแสงเดี๋ยวจะเทียบไปดูตอนกลางคืนว่ามันมันจะต่างกันมากตัวเนี้ยคือมันจะเห็นชัดมากเวลาที่อยู่ในที่มืดแล้วมันโดนแสงไฟแต่ตัวเนี้ยถ้าอยู่ในที่มืดแล้วโดนแสงไฟมันก็จะแบบแทบไม่เห็นเลยมันจะต่างกันมันจะมี material ที่ใส่เข้าไปเพื่อมันทำการสะท้อนแสงออกมาเพราะงั้นอ่ะคือต่อให้เราพิมพ์ metallic อ่ะแล้วเราไปแบบใส่ในกลางคืนอ่ะแล้วโดนไฟส่องมามันก็จะไม่ได้สะท้อนแสงแบบเห็นชัดขนาดตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันทำมาเพื่อสะท้อนแสงเลยอันนี้คือข้อแตกต่างถ้าใครที่อยากทำแบรนด์เกี่ยวกับเสื้อวิ่งเสื้อแฟชั่นที่แบบต้องการใช้เทคนิคแบบนี้ add เข้าไปในงานก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นสีแบบนี้หรือว่าเทคนิคอื่นๆสามารถดูได้ตามช่องของเราได้เลยสำหรับใครที่อยากได้เสื้อเปล่าคุณภาพดีไปใส่หรือว่าไปทำแบรนด์ก็สามารถ inbox หรือว่าสั่งซื้อได้ทางลิงก์ที่ฝากไว้ข้างล่างเนาะครับก็ประมาณนี้